ปูชนียบุคคล ซึ่งผมเรียนเมื่อสักครู่นี้แล้วว่าต้องมีการพัฒนาปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ เพื่อให้เท่าทันต่อสถานการณ์ เท่าทันต่อพระราชบัญญัติการศึกษา หรือพระราชบัญญัติครู หรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรทางการศึกษา แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในระดับนโยบาย มากน้อยเพียงใดก็แรงในการที่จะเป็นเป้าหล่อหลอมให้เด็กให้เยาวชนของเราเติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพ ก้าวขึ้นมาดูแลรับผิดชอบบ้านเมืองแทนคนรุ่นเราได้ต่อไปในอนาคต ครับวันนี้ ผมต้องขอขอบคุณทาง สมาคมครูอำเภอหนองบัวแดงนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติผม ได้มีโอกาสมาพบปะกับเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาของอำเภอหนองบัวแดงของเรา ซึ่งผมเรียนเมื่อสักครู่นี้แล้วว่าท่านเป็นขุมกำลังสำคัญ ในจำนวนเกือบ 1,000 ชีวิต จาก 67 โรงเรียนท่านดูแลร่วมแรงร่วมใจกับเพื่อนครูทุกสังกัดที่พิธีอันมีเกียรติและมีความหมายยิ่ง เนื่องในวันครูประจำปี 2555 ในวันนี้ และขออนุญาตที่ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้กรุณาสละเวลามาร่วมพิธีอันมีความหมายยิ่งในวันนี้ ร่วมกับเพื่อนข้าราชการเพื่อนครูของเรานะครับ ในโอกาสนี้ผมขออนุญาตอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ดลบันดาลให้พี่น้องเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนทุกท่าน มีความสุขความเจริญมีความพร้อมที่จะให้การดูแลอบรม ลูกหลานอนาคตของชาติร่วมกันอย่างมีคุณภาพอย่างมีประสิทธิภาพขอให้ท่านมีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานวันครูประจำปีพุทธศักราช 2555 ของสมาคมครูอำเภอหนองบัวแดงณ บัดนี้ครับ สวัสดีครับ
ครับต้องขอกราบขอบคุณท่านในพิธีกล่าวเปิดงานวันครูของ อำเภอหนองบัวแดงนะครับ ลำดับต่อไปครับกราบเรียนเชิญท่านประธานเครือข่ายหนองบัวแดงท่านพรชัยลิ้มไพบูลย์ ผู้แทนข้าราชการครูอำเภอหนองบัวแดงครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยกุ่ม
สารวันครู จากประธานกรรมการคุรุสภา เนื่องใน วันครูที่ 16 มกราคม พ.ศ.
2555 เพื่อนผู้ประกอบวิชาชีพครู ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา กรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันนี้วันที่ 16 มกราคมเป็นวันครู ในนามคณะกรรมการครุสภา และคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ ผมขอชื่นชม และขอขอบพระคุณเพื่อนครู และผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ทุกท่าน ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ ครบรอบปีที่ผ่านมา ด้วยความเสียสละ ความภาคเพียร ขยันอดทน ท่ามกลางพายุ และอุปสรรคอันใหญ่หลวง หลายท่าน ไม่ได้ ย่อท้อต่อความยากลำบาก แต่กลับทุ่มเทพลังกาย พลังใจ สติปัญญา ปฏิบัติภารกิจ เต็มที่ จนก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยเฉพาะต่อการพัฒนาคุณภาพคน และประเทศ ด้วยตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณ ในการจัดงานวันครู ปี 2555 ที่ผ่านมา รัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการ ครุสภา ได้ร่วมน้อมเกล้า น้อมกระหม่อม ถวายพระราชบัญญา แด่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นที่รักและเคารพเทิดทูนของพวกเรา ให้พระองค์เป็น พระผู้ทรง ครู แห่งแผ่นดิน และได้ร่วมกัน ทำความดี ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยการ ประพฤติตน ให้เป็นแบบอย่าง แก่ศิษย์ เพื่อสืบสานพระราช ปณิธาน พระผู้ทรงเป็นครูแผ่นดิน ผมขอให้เชิญชวน เพื่อนครู และผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาทุกท่าน ได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติตน ตามแนวทาง ที่ ให้พวกเรา ได้รับการยกย่อง จากศิษย์ ด้วยการประพฤติตน ให้เป็นที่รักเป็นที่พอใจของศิษย์ ให้ทุกคน มีวุฒิภาวะทางด้านสังคม รู้เคารพ ในสิทธิและหน้าที่ ของศิษย์ พูดจากับศิษย์ด้วยความเคารพ ไม่หยาบคาย ส่อเสียด ไม่ดูหมิ่น ดูแลศิษย์ แต่งเนื้อแต่งตัวให้สุภาพ เรียบร้อยน่ารัก ให้ทุกคน วางตัวให้เหมาะสม กับความเป็นครู มีวุฒิทางอารมณ์ มีความหนักแน่น เป็นแบบอย่างที่ดี ทำตัวให้เป็นที่เคารพ ไม่ทำให้ศิษย์เกรงกลัว ให้ทุกคนฝึกฝนอุดมการณ์ อารมณ์สังคมค้นคว้าหาความรู้ อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เกิดความเชี่ยวชาญ หรือ มีวุฒิภาวะ มีปัญญา และสามารถ นำความรู้และประสบการณ์ ที่ได้รับไปถ่ายทอดให้แก่ศิษย์ ให้ทุกท่าน ได้ภาคเพียร ร่ำเรียน พร่ำบอกพร่ำสอนพร่ำแนะ ไม่ย่อท้อและเหนื่อยหน่าย เพื่อให้ศิษย์ทุกคนเป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข ให้ทุกคน ยกย่อง ศิษย์ และไม่ พูดส่อเสียด กระทบกระทั่งศิษย์ ดูหมิ่นดูแคลน รองภูมิเหยียดหยาม เพื่อให้ศิษย์ ได้เรียนรู้ เรื่องที่ง่ายไปหาเรื่องยาก ได้ทดลองแก้ปัญหา ที่ สมมติขึ้น ให้ศิษย์ได้เรียนรู้ได้อย่างลึกซึ้ง แจ่มชัด ให้ สามารถ ถ่ายทอดเนื้อหาวิชาได้เหมาะสมกับวัย ตามความสนใจ ความถนัดของศิษย์ สอนเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ และ ไม่สอนสิ่งที่เป็นพิษให้แก่ศิษย์ ไม่ชี้นำศิษย์ ให้เดินทางไปในทางที่ผิด หรือเสียหาย ท่านผู้ปฏิบัติตนได้ตามนี้ ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกครั้งหนึ่ง ผมขอใคร่อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือ และบูชา โดยเฉพาะบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ขอจงได้ดลบันดาลให้ผู้ประกอบวิชาชีพครู ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในการประกอบวิชาชีพ และประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนตัว หน้าที่การงาน มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ แข็งแรง มีสมาธิ มีปัญญา ร่วมกันเป็นพลัง ในการพัฒนาเยาวชนและประเทศชาติต่อไป ขอขอบพระคุณดิเรก พรศรีมา ประธานกรรมการครุสภา
ปาเจ ราชริยาหุนติ คุณุตตลานุสาสกา ข้าขอ พระนม กราบทูล อภิวาทนา การ กราบคุณอรุณ คุรุประทาน หิตะเถิดทวีสัน สิ่งสมอุดม คติประพฤติ นักประยืนพระทองพัน รู้ชี วิธี ผู้สานัน อนุสา พระสอน ให้เรื่องและเรื่อง ปริวิชาน นักประการสถาพร ท่านแจ้งแสดงนิติบวร ดานุยน อยู่บนศาล โอ้เอื้อและเจือคุณวิจิตร พระผู้สิงนิรันดร์กาล ไปเพื่อ ก็เพื่อ ดารุณชาญ ลูกฉลาดพระศาสน บาปบุญก็สุนทาระแถลง ธุระแจงประจักษ์ครัน เพื่อสิ่งสลิงคติจรัน มาเถิดพดุงธรรมด้วยสันสะพัด กมลนำ อนุสรณ์พระเยี่ยมคุณ โปรดอวยสุพิน ภาระเนก อดิเรกเพราะแรงบุญ ส่งเสริมเฉลิมพาหุลสุน ทารสิงเสมอเถิด ปัญญาวุฒิ เรเทเต อินโนวาเท นะมามิหัง ขอทุกท่านได้สงบนิ่งและระลึกถึงบุรพาจารย์ของพวกเราครับ ขอบคุณครับ